สวัสดีค่ะ อุ้ย หน้าสดอีกแล้ว ก็คือวันนี้ หลังจากที่เราห่างหายไปนาน วันนี้เราก็เลยคิดคอนเทนต์มา เพราะว่ามันกำลังจะใกล้เทศกาลฮาโลวีนในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ กวางก็เลยคิดกับแม่โจว่าวันนี้เราต้องทำอะไรเพื่อที่จะเป็นการแบบว่า สนุกสนานในวันฮาโลวีนนิดนึง วันนี้เราก็เลยนัดกันมาทำคอนเทนต์กัน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเราจะแต่งเป็นอะไร ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายกันแล้วนะจ๊ะ เริ่มแต่งตัวกันดีฟ่า อืม <laughs> ตอนนี้ถึงขั้นตอนในการกรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้วค่ะ รู้สึกว่าตัวเองมีความเป็นแบบแองเจลิน่าโจลี่แบบเวอร์ชัน devil เลยเบาๆ โมปะ ได้ไหม แล้วก็ช่างผมเราค่ะ Welcome back ค่ะ
Welcome back เพิ่งกลับมาเมื่อคืนสดๆร้อนๆ
เพิ่งกลับมาเมื่อคืนค่ะ Welcome back for ไอ from ภูเก็ตค่ะ เพราะว่าไปอยู่ภูเก็ตแบบ ห้า วันอาทิตย์หนึ่งได้อยู่ใต้น้ำ
ไปอยู่ใต้น้ำ
ไม่อยู่แล้วบนดิน
ไม่อยู่แล้วบนดิน
mermaid กับน้องคาริสาจ้ะ
ต้องเปียผมไปเรื่อยๆ
เพราะเราจะใส่วิกกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วิกวิกกี้วิกกี้วิกกี้วิก แดงจะแดงแดงแดง ชอบตาอย่างเงี้ยอยากทาทุกวันเลย ชอบอะ แม่จะทาหน้าหรือทาตัวก่อนทาหน้าก่อนเนาะ
ตัวก่อน วางก่อน เอาแล้วนะจ๊ะ
อ้า
แดง
ตึง
ตัวน้องโมแบ
ตัวอะไรอ่ะ
มาแล้ว
ตอนนี้ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็น devil รู้สึกว่าตัวเองเป็นอะไรหรือวะ เคยเห็นแบบยมพบาลเจ้าขาไหม
มา มาจุฬา
<laughs> มาจุราชยมพบาลเจ้าขา
ยมมาทู
ยมมาทูตมารับตัวเธอ สักอย่างอะ เอาไงดี แม่เขาจะเขาจะไม่ด่าเราว่าหาทำใช่ไหม
ไม่
ตัวนั้นนางชื่ออะไรนะที่แต่ง เดวิล
อืม ถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้เหรอคะ เพ้นตัวเสร็จแล้วค่ะข้างหน้าหรือข้างหลัง มันติดไหมอ่ะ มันก็ไม่ได้ติดขนาดนั้นนะเนี่ยมันแห้งแมทไปเลยอ่ะ เฮ้ย ติดว่ะ อ๋อ นี่ลงแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ถุงมือใช่ไหม อุ๊ย น่าจะซื้อคอนแทคเลนส์แบบเป็นแบบตาแบบสีเหลืองมา เนาะ
เนาะ
ลืม
หน้าแบบขาวๆเป็นซีดอะไรเงี้ย
อืม ลืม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  เราก็จะทำการใส่วิกกันแล้วจ้ะ โอ้ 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 โอ้
มันมีข่าวว่าคนต้องเอาผมแบบซ่อนให้นิดนึงขาวสีแดงดีกว่า
ได้หรือยังคะ ท่านผู้ชม
มีเขา
มีเขา แต่ว่าไม่มีเรา โบบาอยู่คนเดียว
อืมโป๊ะเธอมีแล้ว
อะไรวะ โบบาอยู่คนเดียวไม่มีใครรับมุกเลยอะ เป็นไงคะลุคหลังแต่งตัวเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะรอเตรียมถ่ายรูปกันนะคะในลุคนี้ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
น่ากลัวเลยเหรอ น่ากลัวไปไหมแม่
ก็ฮาโลวีนนะ
ก็ได้
ก็ต้องอย่างนี้
กลับแล้วกัน
แล้วลูกไปก็มีแต่งงานแล้วลูก
น้ำผู้ชายมา
เป็นไงคะ
ค่ะหนูก็แต่งหน้าผีเหมือนกันค่ะ
เออ
ร่วงว่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับลุค devil สาวสวยของกวางในฮาโลวีนนี้จะถูกใจทุกคนหรือเปล่าจ๊ะก็คือ ตั้งใจทำเต็มที่แหละโดยการที่แบบว่า หลาย ๆ อย่างที่ทุกคนเห็นไม่ว่าจะเป็น paint ตรง paint ตัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือแม่แม่โจทำให้หมดแหละเอาพูดง่ายๆเราแค่ performance เนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะติดตามคลิปของกวางนะคะอย่าลืมนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ในช่อง gwangoamsinn ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวกวางจะทำคลิปดีๆจะพยายามทำให้บ่อยๆกว่านี้นะคะขอบคุณค่ะ เฮ้ยพอเนี้ยน่ากลัวอุ้ย <laughs> เอาเพชรออกก่อน